ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីឌៀនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីស្នេហា สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในครั้งที่แล้วเรากำลังพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ที่แพทย์หรือพยาบาลนั้นจะต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาอาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะ เมื่อวันที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของเข็มฉีดยานะคะ นี้เมื่อมีเข็มฉีดยา สิ่งที่จะต้องใช้ในการฉีดยาก็คงจะต้องมีอุปกรณ์อย่างหนึ่งก็คือสำลีนะคะ วันนี้จะนำศัพท์คำว่าสำลีมามอบให้กับท่านผู้ฟังค่ะ คำว่าสำลี ภาษาเขมรออกเสียงว่า ซอมเลย ซอมซอมเลย แปลว่าสำลีนะคะ ถ้าจะบอกว่านี่สำลี นี่สำเลย นี่สำเลย แปลว่านี่สำลีนะคะ ซาลาประโยชน์เนยกาเปรประสำเลย ประโยชน์เนยกาเปรประสำเลย ก็แปลว่า สาระประโยชน์ของการใช้สำลีนะสำลีนี่มีประโยชน์มากนะคะ ถ้าจะบอกว่า ฉันทำความสะอาดหูโดยใช้สำลีปั่นหูนะคะ จะมีศัพท์คำว่าสำลีปั่นหูนะคะ แถมให้นะคะวันนี้ ขยมสำอาตรเจีย โดยเปรอสำเลยตะบาตรเจีย ขยมสำอาตรเจีย โดยเปรอสำเลยตะบาตรเจีย แปลว่าฉันทำความสะอาดหูโดยใช้สำลีปั่นหู สำลีปั่นหูหรือคอตตอนบัดเนี่ยนะคะ ใช้คำว่าสำเลยตะบาตรเจีย สำเลยตะบาตรเจีย สำเลยก็แปลว่าสำลี ส่วนคำว่าตะบา แปลว่าปั่น หรือแปลว่าแคะก็ได้นะคะ แล้วก็ตรเจีย ตรเจียก็แปลว่าหูนะคะ เพราะฉะนั้นสำเลยตะบาตรเจียก็คือสำลีปั่นหูหรือคอตตอนบัดนะคะ ถ้าจะบอกว่าร้านนี้มีสำลีปั่นหูขายเยอะแยะ เราก็พูดว่า ห้างนี้เมียนสำเลยตะบาตรเจียลัวเจียจราน ห้างนี้เมียนสำเลยตะบาตรเจียลัวเจียจราน ร้านนี้มีสำลีปั่นหูขายเยอะแยะนะเยอะแยะหรือเยอะมากก็ได้นะคะ หรือมากมายก็ได้นะคะ เจียจรานเนี่ยนะคะ ต่อไปลองฟังตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ บอกว่าห้วยนี้เมียนยัดสำเลยปีขนง พวยนี่เมียนยัดสำเลยปีขนง แปลว่าผ้าห่มนี้ยัดสำลีไว้ข้างในนะคะสักประโยคหนึ่งนะคะถ้าจะบอกว่าเราใช้สำลีสำหรับล้างแผล นะคะเราใช้สำลีสำหรับล้างแผล เยิงเปรอสำเลยสำหรับเลี้ยงโรบัว เยิงเปรอสำเลยสำหรับเลี้ยงโรบัว เราใช้สำลีสำหรับล้างแผลนะคะประโยคสุดท้ายนะคะម្ដាយយកដុំសំឡីជ្រលក់ជាមួយទឹកក្រអូបម្ដាយយកដុំសំឡីជ្រលក់ជាមួយទឹកក្រអូបแปลว่าแม่เอาก้อนสำลีชุบน้ำหอมนะคะ คำว่าสำลี ออกเสียงว่าสำเลย สำเลยแปลว่าสำลีคิดว่าท่านผู้ฟังคงจำได้นะคะศัพท์วันนี้เวลาของรายการก็ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังนั่นก็คงต้องถือโอกาสลาฟังไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ จ้าสุขสบายจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา